พูดถึงงานวันนี้นิดนึงมาร่วมงานเฉิดเพชรเชียร์ไทย
ครับก็ตื่นเต้นนะ เพราะตอนแรกบอกว่ามีเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของวงการวอลเลย์บอลเลยอ่ะนะฮะเรียกว่าเป็นเขาเรียกมือตบนะของทีมชาติอ่ะ ก็ตื่นเต้นครับที่จะต้องมาร่วมทีมแล้วก็จะต้องมาอยู่ในทีม คือพอลองเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบเอ๊ะนี่เรามาร่วมทีมหรือเราเป็นตัวถ่วงของทีมกันแน่
คุณเล่นเกม
คือมันล้างลาไปนานมาก คือมันเป็นกีฬาที่เราเองอ่ะเราชอบนะ เราชอบเราเล่นตั้งแต่สมัยตอนเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็มีประวัติแล้วก็ประสบการณ์คือการที่เราไปเล่นวอลเลย์บอลคือเราไปจีบหญิงด้วย ไปจีบหญิงอ่ะผู้หญิงก็ต้องเล่นวอลเลย์บอลไง แล้วเราก็ไปนั่งดูเราก็แบบเอ้ยอยากจีบ จริง ๆ กีฬาชนิดนี้ทำให้ผมได้แบบได้คุยกับผู้หญิงนะ ได้คุยได้จีบกับผู้หญิงนะ เอาเรื่องจริงนี่เรื่องจริง ก่อนที่เราจะมาเชียร์ไทยเนี่ย <laughs> นะ เราต้อง มีประสบการณ์เกี่ยวกับการจีบหญิงจากเนี่ยกีฬาวอลเลย์บอลก่อน ซึ่งวันนี้ตื่นเต้น แต่ว่าน้องๆในทีมเก่งมาก อันนี้บอกตรงเลยว่าผมไม่น่าเชื่อนะ แต่ละคนที่อย่างตุ้ยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างมีนอย่างเงี้ย โอ้โห แต่ละคนสูงเป็นนักกีฬามากเลย แต่เก่ง ถึงแม้ว่าน้องมีนจะเล่นบาสใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้คือมาเล่นวอลเลย์บอลสุดยอดมากๆ แล้วเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าอยากที่จะเป็นแรงใจนะในการที่จะเชียร์นะครับนักกีฬานะครับ ทุกๆ คนเลยนะ ที่มาแข่งขันในครั้งนี้ ก็บอกได้เลยว่าAwesome Match ครั้งนี้เป็น ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่แบบว่าจัดอะประเทศไทยเป็นคนจัด แล้วก็มาจัดที่นี่ด้วย ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาทุกคนนะในวอลเลย์บอลครั้งนี้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้ได้ร่วมทีมไปแล้วทั้งสอง
ครับ
ฝั่งเลยเนาะทั้ง ของทีมสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน มีการจัดคิดว่าตั้งแต่ร่วมทีมมาเนี่ยจัดเลยคิดว่าใครคือแบบมือหนึ่งเลยเอาแบบไม่นับที่ปูที่
ไม่นับพี่ปูพี่กิฟนะ ใครมือหนึ่ง สำหรับผมก็ต้องเชียร์ทีมผมนะเชียร์ทีมผมก็คือน้องมีน น้องมีนนี่คือเด่นในเรื่องของความสูง ความยาวความสูงนี่หว่านะเรียกความสูงนะความสูงคือน้องมีนเนี่ย แล้วผมอะอยู่ข้างหลังน้องมีนอะถ้าใครได้เห็นภาพนะคือแบบเก้ๆกังๆมากเลยเหมือนเราประคองน้องอะไรเงี้ยอันนี้คือเด่นในเรื่องความสูงแล้วน้องแบบโอ้โหเวลาตบทีเนี่ยออกแรงนิดเดียวก็ตบแล้วอะนะครับส่วนน้องตุ้ยเนี่ยอันเนี้ยไวมาก อันนี้สูงอันนี้ไวของผมอะไร <laughs> คือไปทำไมก่อน แต่คือมันต้องมีคน balance ไง แต่ที่สำคัญคือถ้ามองดีๆนะบางคนอาจจะต้องมองดีๆว่าเฮ้ยผมก็ under เก่งนะ under เก่งแต่ทำคะแนนได้เปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องเชียร์ทีมตัวเองทีมสีน้ำเงินนะนี่
จริงๆก่อนที่เราจะมาแข่งนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวจริงๆก็มีการวอร์มบ้างพูดคุยกันบ้างว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยเคยผ่านการเล่นกีฬามามากน้อยขนาดไหน พอผมถามน้องๆไปน้องๆก็บอกว่า ผมก็ล่าสุดก็คือช่วงมัธยมครับแสดงว่าเราพอๆกัน มัธยมของเขากับของเราอาจจะต่างกันด้วย <laughs> คือน้องๆทำไมพูดเข้าตัวเองวะ คือน้องๆบอกว่าในช่วงมัธยม ของเราก็บอกว่าเฮ้ยพี่ก็มัธยมเหมือนกันสักพักนึงน้องบอกอ๋อครับมัธยมน่าจะมัธยมต่างกันแหละมันน่าจะนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไร ก็จูนกันแรกๆก็จูนกันนิดนึง เพราะผมรู้สึกว่าโหแต่ละคนนี่ คือมีพื้นฐานของการกีฬาอยู่แล้วนะครับของผมเนี่ยมีพื้นฐานการกีฬาเนี่ย น้อย น้อยแต่ว่าเอาใจสู้อ่ะถ้าสังเกตนะนี่หัวเข่าเป็นแผลเลยนะเนี่ย
ที่ลงเมื่อกี้
แบบสไลด์บล็อกเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีฟาดอย่างนี้เลย จริงผมเต็มที่จริงๆนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าเนี่ยขนาดเราเองอ่ะเราอยู่ในบรรยากาศของการ ไม่ใช่นักกีฬาจริงๆนะ แต่เรายังเต็มที่ขนาดนี้และคิดดูว่าถ้าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆอ่ะ เขาจะเต็มที่ขนาดไหนเพื่อแบบเอาคว้าชัยมาให้ประเทศเราได้อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวให้พี่เจแปนฝากให้กำลังใจนักกีฬาไทย แล้วก็ฝากเชิญชวนแฟนๆรอดู การแข่งขันวันที่ 22 สิงหาคมการแข่งขัน
วันที่ 22 สิงหา
ใช่
นะครับโอเค ข้อมูลเยอะ โอเคครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์นะครับนักกีฬา ทุกคนนะทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาของไทยนะครับว่าจะคว้าแชมป์คว้าชัยมาได้หรือไม่นะครับในวันที่ 22 สิงหานี้นะครับอย่าลืมครับช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ
ขอดูเจแปนเปิดไพ่
ครับ
เหตุการณ์
ไม่มีบริจาคนะ
เหตุการณ์
ไม่มี
ได้ข่าวว่าแม่นมาก
คือ ต้องบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นผ่านสื่อโซเชียลนะครับว่าผมเองอ่ะ ก็ ศึกษาเรื่องหมอดูเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วแล้วเพิ่งจะมาได้ใช้เนี่ยแบบจริงๆจังเนี่ย ก็เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมามันเริ่มมาจากการที่เริ่มจากเพื่อนก่อนคนใกล้ตัวเนี่ยเขาอยากที่จะช่วยหน่อย บางคนเขามีความเชื่อเนาะ มันจริงๆมันคู่กับคนไทยก็คือดูหมอหน่อย ดูหมอเพื่อความสบายใจนะครับแต่ว่าเราเองอ่ะเราก็ใช้หลักการในเรื่องของการดูไพ่นะเพราะผมไปเรียนมาจริงๆเรียนดูไพ่เรียนโหราศาสตร์ แล้วก็เรียนในศาสตร์ต่างๆที่เราเองเราก็เราสบายใจในการที่จะศึกษาด้วยคือเรียนเพื่อรู้เอางี้ดีกว่าผมเรียนเพื่อรู้นะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้หลายๆคนนะก็จะเห็นว่า ไปออกตามรายการนั้นรายการนี้และมีเปิดไพ่บ้างนะครับทำนาย UFO บ้างนะครับเริ่มคุยเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะพูดคำว่าสื่อไม่ได้เดี๋ยวก็ไปไอ้นี่ เขาเรียกว่าทำนายจากไพ่อ่านจากไพ่อะไรแบบนี้แล้วก็ตีความมันคือการตีความถ้าใครที่ศึกษาไพ่หรือว่าชอบในเรื่องของไพ่อะไม่ว่าจะเป็นทาโร่ oracle เองเนี่ยจริงๆก็สามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเราเป็นคนชอบแล้วเราก็เป็นคนเหมือนแบบสะสมอะแล้วเราก็ อยากทำ อย่างจริงจังด้วยฉะนั้นมีคนปัจจุบันมีลูกดวงไหมมีนะครับแต่ก็มีการจองนะครับเราก็จะเปิดเป็นรอบๆเป็นรอบๆแต่ไม่บริจาคนะ ก็มีค่าครูนะมีค่าครูแล้วก็ คือต้องขอโทษทุกคนด้วยที่หลายคนน่ะให้ความสนใจแต่เราก็จะบอกว่า เราเองเราไม่ได้มีแค่อาชีพเดียวเนาะเราก็จะมีหลากหลายอาชีพนะครับซึ่งเราเองเราก็ ต้องขอโทษด้วยถ้าคิวมันไม่ตรงกันจริงๆเพราะบางคนนะมาโวยในแชท ทำไมอ๋อเดี๋ยวนี้คือดูให้แต่พวกตัวเองไม่ใช่ คืออยากดูให้ทุกคนแต่เหนื่อย เหนื่อยจริงๆเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะผมเปิดดูตั้งแต่ตอนเที่ยงคิวแรกคือจะมาตอนเที่ยงเลยนะครับแล้วก็รันไป10คนผมเลิกดูตอนประมาณสัก2 ทุ่มอย่างเงี้ยคนละประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีบางทีผมแบบหยวนๆให้แบบนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับถ้า ใครแบบ ชอบหรือว่าอยากคุยกับเราอ่ะ ก็สามารถที่จะทักมาได้นะครับแล้วก็ มันก็ sensitive เนาะช่วงนี้นะ sensitive จริงๆด้วยนะครับเมื่อวานผมก็ไปอยู่รายการโหนกระป๋อง นะครับ ไอ้ก่อนที่จะเข้ารายการอ่ะผมก็ดูพี่หนุ่มละ ในรายการก็จะมีคุณนิกกี้ คุณแจ็คคุณป๋องใช่ไหมครับมีทนายแก้วด้วย ผมก็บอกว่า พอพี่หนุ่มกำลังถ่ายรายการโหนกระแสอยู่เครียดมากเรื่องไงเครียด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 เราก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนอย่าพูดเรื่องหมอดูอะไรเลยนะเข้าใจไหมพี่นิกกี้นะช่วยหน่อยว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มเขาจะแบบเดี๋ยวเขาจะเครียดนู่นนี่นั่น โอเคได้น้องเดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่นิกกี้เดี๋ยวพี่จัดการให้5 4 3พอเข้ารายการเสร็จปุ๊บ พี่หนุ่มไอ้เจแปนมันดูดวงแม่นมากหูยพูดเพื่ออะไรเขากำลังซีเรียสกันอยู่คือเราอยากมีชื่อเสียงแบบเล็กๆค่อยๆไปค่อยๆไปแค่นั้นไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตอะไรเงี้ยครับครับผมก็แต่ณตอนนี้ก็ มันไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับมันคนละคนกันเนาะ ผมจอจานนะจอจานสระเอนะครับแล้วก็สระแอปอปานอหนูนะเจแปนนะเจแปนนะครับไม่ได้สะกดชื่ออื่น นะครับผม
ทำเป็นอาชีพหลักเลยไหมคะ
คือมันเป็นอย่างนี้คุณพี่ คือทำไมผมถึง อยากดูดวงใช่ไหมมันมาจากคือช่วงหนึ่งเราเองเรารู้สึกว่า มันว่าง คืองานเบื้องหน้าเอาตรงๆนะคนที่มีโอกาสที่ดีเนี่ย ยินดีกับเขาด้วยนะที่แบบโอเคมีงานมีชื่อเสียงนะครับแต่บางคน เฮ้ยถ้ามันว่างเนี่ยบางทีนอนหมอนแตกที่นอนแตกก็มีนะถูกปะแล้วเราเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญก็คือว่าเราเองเราก็ได้เหมือนพูดคุยนะปัจจุบันเนี้ยลูกดวงโทรมาหาผมอะ เหมือนเขามาระบายให้ฟังแล้วเราก็คุณพี่ทำไมไม่อย่างนั้นล่ะครับคุณพี่ทำไมไม่อย่างนี้ล่ะครับถ้าตามพื้นดวงของคุณพี่นะครับทำอย่างเงี้ยช่วงประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะดีนะครับพี่ลองปรับจูนดูนะครับพี่ลองไปพักผ่อนดูนะอย่างน้อยช่วงนี้มันเครียดสะสมนะเพราะดาวเสาร์มันเล็งพี่ก็อย่าเครียดสิแล้วพี่ก็ไปพักผ่อนนะรีทิสตัวเองหน่อยเหมือนมีเพื่อนคุยแต่เพื่อนคนนั้นมันคือผมนั่นเองนะครับ ทีนี้ทักกัน DM แตกอะอยากคุย ครับ
อันนี้ นอกจากตรงนี้แล้วเรายังรับงานปกติใช่ไหมคะ ค่ะ
ปกติคือรับปกติอย่างวันนี้ก็ปกติมากๆเลยนะแต่บางคนก็บอกว่าเจแปนเดี๋ยวนี้เป็นต้องเป็น จะ เป็นหมอดูแล้วอะไรเงี้ยเป็นอาจารย์แล้วคือไม่ใช่เราก็ยังเป็นเจแปนแต่ว่าเราก็แบบเขาเรียกว่า มีบทบาทหน้าที่ที่มันแตกต่างกันเนาะเราก็จะใช้แต่ละบทบาทแต่ละโอกาสอะที่มันไม่เหมือนกันนะครับแยกได้แยกได้ รับงานทั่วประเทศ เหมือนเดิม
อางั้นฝากเลยค่ะฝากช่องทางติดต่อแล้วก็
ครับ
งานได้เลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับฝากดูซิทคอมด้วยนะ6ฉากครับจานนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับชอบเกี่ยวกับการกินนะก็รายการปัญญา5ดาวนะครับกินตุ้ยเขาเรียกกินตุ้ยนะครับทำกับพี่ตาปัญญานะครับแล้วก็ ถ้าใครนะอยากจะพูดคุยกับผมนะแล้วก็อยากจะได้คำปรึกษาเล็กๆน้อยๆนะครับจากผม แล้วก็เชื่อมั่นในศาสตร์ที่ผมร่ำเรียนมาก็อย่าลืมครับ แอด หมอแปน MHORPAN 789 หมอแปนนะ ปอปา <laughs> หมอแปนนะ789ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตก่อนนะ
ปอปานะ
ชื่อครับ